สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟซีทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ที่ดอนทอยนะคะ บ่าย 3 โมงค่ะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนมาแล้วที่ดอนทอยนะคะ ฝนแฮงขนาดเลยค่ะ ฝนตกแรงมากที่ดอนทอย ฝนตกแฮง พายุ ถ้ามาภาคอีสานน่ะมาสกล สกลก็มาดอนทอย ถ้ามาดอนทอยเนี่ย ถ้ามาสกลคือมาดอนทอย สกลต้องมาดอนทอย ดอนทอยเจอทุกครั้งที่มาสกล ถ้าหนาวก็ดอนทอยก็สิหนาว ถ้าฝนตกสกลก็จะตก ถ้ามาสกลนี่ต้องถึงดอนทอย สกลนครจะหนาวเนี่ย ดอนทอยก็จะหนาว สกลนครฝนตก ดอนทอยก็จะตกนะคะ วัดกันที่พื้นที่ดอนทอยนะคะ ทีนี้ตลาดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ ตลาดนัดโคกระบือน่ะ ไม่ได้ไปเด้อค่ะ มีงานบุญ ทำบุญให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายค่ะ วันจันทร์นะคะ ไม่ได้ไปนะคะ นี่จะถ่ายให้ชมบรรยากาศรอบๆ แล้วก็จะมีหมอลำซิ่งค่ะนะ จะมีหมอลำ เดี๋ยวจะถ่ายหมอลำให้เบิ่ง เพราะว่าบ่ได้ไปถ่ายโคกระบือนะคะ เวลาเดียวกันเลย โคกระบือกะ 6 7 8 9 เนาะ ทีนี้งานอยู่ที่ป่าศักดิ์สิทธิ์กะ 6 7 8 9 นะคะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งค่ะ ที่ดอนทอยวันที่ 2 นะคะ ทำบุญให้ปู่ย่าตายายค่ะ บรรพบุรุษค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ แต่ทีนี้ฝนตก วังเนื่องนะ แดดออกมาละ ทีนี้มารอบใหม่แฮงกว่าเก่าเลย เพิ่นว่ามันจะตกฮอดวันที่ 2 พุ้นนะ ประมาณนั้นแหละ ว่าจะตกถึงวันที่ 2 ว่าซั่น ฝนแรงมาก ตกแล้วก็จะมีอากาศหนาว อากาศก็จะหนาวพุ้นนะ จะมีอากาศหนาว ฝนแรงแรง ฝนตก บ่แม่นรินๆ อันนี้ฝนตกตามก้อนเมฆใหญ่ๆ ก้อนเมฆใหญ่ก็ตกโดนเนาะ ก้อนเมฆน้อยก็ตกหน่อย อันนี้ก้อนเมฆจะใหญ่ๆ ปกคลุมเลยค่ะ ปกคลุมบ้านดอนทอยเลย เหลียวไปทางไหนก็มืดมืดค่ะ บ่เห็นเลย ตอนช่วงเที่ยงน่ะจะเห็นท้องฟ้าอยู่ หลังจากเที่ยงแล้วก็บ่ายโมง บ่าย 2 บ่าย 3 ฝนมาเลยค่ะ ฝนลงมาเลยบ่าย 3 3 โมง 4 โมง 5 โมง โอ้ ลมด้วย ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว ลมแล้ว เดี๋ยววันจันทร์จะถ่ายหมอลำซิ่งให้เบิ่ง เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดนัดโคกระบือ โคกระบือไม่ได้ไปแล้ว ทีนี้ว่าจะไปถ่ายควายอันทุ่งนาก็บ่ได้ไป ฝนตกเลยค่ะ เขาเจ้าก็รีบพาเอาเข้าคอกเข้าแล้งเนาะ ฝนตก ฝนฮำหั้นนะ เข้าคอกเข้าแล้งแล้ว ฝนแฮงขนาดใดเด้ ฝนแฮงแฮง ฝนแฮงแฮงเด้ เนี่ย ฝนแฮงขนาดเลย แรงจริงๆ ด้วย ดูดู เบิ่งดู จอบเบิ่งดู จักนาทีฝนตกนี่ ตกแฮงนี่ มันจะปอยๆ หรือมันจะแรงแรง ท่วมพุ้นแหละ ท่วมข้าวล้มพุ้นแหละ ลมพัดสาดปูปานปูเลย โอ้ ลมพัดข้าวปานปูสาดเลยว่าซั่น ทีนี้ฝนตกใส่บัดนี้มันล้มเลยบัดนี้ค่ะ มันจะพะได้บัดนี้ จะพะหรือจะแพะอะไรบัดนี้ จะแพะหรือจะพะ นี่ เซาแล้ว เซาแล้ว ไคแน่ ไคแน่ ไคแน่แล้ว หรือว่าตามก้อนเมฆ ตามก้อนขี้ผา โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ เบิดคืนคักๆ รอบนี้ โอ้ย แฮง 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 บาดนี้ แฮงเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แฮงเลยบาดนี้ บ่ธรรมดาแล้ว ฝนตกทั่วฟ้า แฮงๆ ฝนตกแบบนี้ก็ตุ้มผ้าห่มแล้วบัดนี้ บ่ได้ไปถ่ายควายแล้วดอก ควายก็เข้าคอกเข้าแลงหมดแล้วแบบนี้ กินหญ้าอยู่คอกแล้วบัดนี้ มันเย็นเด้ฝนตก มันเย็นมันหนาว เพิ่นว่าอากาศจะหนาวว่าซั่น จะหนาวเร็ว แล้วก็จะหนาวนาน แล้วก็จะหนาวมากๆ ตกแบบซี้ก็น้ำจะท่วมเด้อ ตกธรรมดา แล้วก็อย่าตกแรงแบบฟ้าฮ้องเปรี้ยงๆ แล้วก็ฝนตก เสาไฟฟ้า ต้นไม้ล้มก็อย่าเป็นเด้อ ให้ตกธรรมดา เอาธรรมดา บ่เอารุนแรง ขอธรรมดานะคะ เด้ ธรรมดาละ เซาละ ปรอยๆ ละ ลอยปรอยๆ ฝนตกปรอยๆ ละ ไม่ใช่ปรอยๆ ละ โอ้ ครื้นนะ ครึ้มมาอีกแล้วพุ้นนะ ครึ้มมาหนาเลย ดำมหึมาเลย ขาว คลื่นหนึ่งไปแล้วอีกคลื่นใหม่มา คลื่นหนึ่งผ่านไปแล้วก็อีกคลื่นใหม่มา นี่ ดูดิ อันนี้คือปรอยๆ ธรรมดานะคะ ห่าแฮงห่าค่อยอยู่ มาเป็นห่า ปีนี้บ่แม่น 2000 ห่าพุ้นบ่ ห่าฝนนะ ห่าฝนที่มานะมันจะเป็น 2000 ห่า มาเป็นรุ่นเป็นรุ่นแล้ว ดูเด้ เซาละ เซาละ หยุดเลยละ หยุดจักหน้อย หยุดพอดีอัน ให้คนอัน ไปไปมามาแน่ หยุดให้คนไปมาแน่ มันจะมาเป็นระยะระยะเลย ตกแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ตก นี่หยุดแล้ว หยุดแล้ว ออกไปไสมาได้แล้วบัดนี้ ออกนอกบ้านได้แล้ว ทีนี้ก็จะไปธุระก่อน ฝนหยุดแล้วก็ได้ไปธุระ ทำธุระ อ้าว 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 จะได้ไปอยู่บ่นี่ จะได้ไปหรือบ่ มาอีกแล้ว โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แรงมาก แรงมากเลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวค่ะ หยุดแล้วค่ะ ทีนี้ไปธุระได้แล้ว หยุดแล้ว ออกจากเฮือนจากบ้านได้แล้วบัดนี้ ออกจากบ้านจากช่องได้แล้ว ฝนหยุดแล้ว แต่ก็ปรอยๆ พอไปได้ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า